สวัสดีค่ะ สวัสดีช่วงสายๆนะคะพ่อพ่อแม่แม่คะ อยู่กับอาละน้อยนะคะ อาละน้อยคึกแต่เช้าเลยนะคะ แล้วก็มา <laughs> มาแคะตรงนี้นะคะ น่าบุญมี ดูหลาน้อยบุญมีวะ โอ้คึกแต่เช้าเลยนะคะ ตื่นมาก็คึกเลยนะคะนี่ อาละน้อย ช่วงเช้าวันนี้นะคะ ตอนแรกนะคะก็บรรยากาศดีๆอยู่นะคะ แต่ตอนนี้นะคะเริ่มร้อนมาแล้วนะคะ หลาน้อย อย่าหลบกล้องสิครับ อืม ดู ดูหลาน้อย ดูดูดู เล่นเกิน อย่าแคะครับบุญมี ของเล่นหนูอ่ะ จะพังหมดแล้วนะ ตุ๊กตาหนูไม่สามารถเล่นได้แล้ว ส่วนอันเนี้ย เป็นที่ดึงของหนูเฉยๆ แต่หนูอ่ะทำมันหลุดอย่างเงี้ย ทำให้มันห้อยตรงเตงอ่ะ บุญมี ดู ตั้งใจเล่นเท่ ดูล่ะน้อย โอ้ย นั่น แฮะอยู่ นั่นทำอะไรนั่น เดี๋ยวเขาทำอะไรนั่น จะเล่นแฉะบ่ อย่าปาใส่เด้อ ดู บรรยากาศวันนี้นะคะ ก็อากาศร้อนนะคะ แต่ไม่ร้อนมากนะคะ ร้อนแบบพอดีพอดีนะคะ ก็มีลมพัดเย็นๆอยู่นะคะ ดูละน้อย <laughs> ตอนเช้าวันนี้นะคะก็ มาสายๆหน่อยนะคะ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเขาทำหน้า บัวบุญมี ดูดูดู ตอนเช้าก็จะคึกอย่างนี้นะคะ บางวันนะคะก็จะอันนี้นั่น ปีนคอกแล้ว บุญมีปีนคอกแล้วค่ะแม่แม่คะ บุญมีปีนคอกแล้ว ปีนคอกแล้วครับ บุญมีปีนคอกแล้วครับ ดูดู โอ้จะปีนคอกหนีแล้ว อันนี้ใช่ของเล่นหนูจริงไหมนะครับ ทำไมหนูถึงเล่นแรงขนาดนี้ล่ะครับ บุญมี โอ้ เล่นแรงจัง นี่ก็จะเป็นแม่วงเดือนนะคะ แม่วงเดือนตอนเช้าก็จะสดใสอยู่นะคะนี่ แม่วงเดือน ตัวสูงมาก อันนี้ละน้อย มืดๆหน่อยนะคะเดี๋ยวจะเห็นมาทางนี้ นี่ เนี่ยบุญมีมานี่ครับ บุญมี หนูก็จะไปแคะทางนู้นอย่างเดียวเลยเนาะ บุญมี หนูมานี่บ้างเถอะ ตอนนี้นะคะบอลน้องบุญมีนะคะก็ได้สูญเสียไปแล้วนะคะ ทั้งสองลูกเลยนะคะ แฟบหมดเลยนะคะ บุญมีคือเล่นแรงมาก เล่นจนบอลแฟบค่ะบอลแข็งๆในแฟบหมดเลย ลูกแม่วงเดือนไหนเนาะ หลาน้อย ดูดูดู วิ่งเล่นละ มาทำอะไรตรงนี้ โอ้ เดินไปเดินมาอยู่ นกขั้นบ่ครับ หืนกขั้นบ่ ออกกล้องนะครับ ไม่ใช่ว่าหนูไม่ออกกล้องนะหนูต้องออกกล้องนะ โอ้ บรรยากาศช่วงเช้าวันนี้นะคะคือ แดดออกนะคะฝนไม่ตกค่ะมีลมพัดเย็นๆอยู่นะคะ นี่ ทำอะไรเอ่ยบุญมี อ่ะหนูทำอะไรอยู่ครับ อ่ะหนูขัดบ่ บ้าบ้าบ้า โอ้ ไปโน่นละบุญมี ไปแคะอะไรตรงนั้นอีก บุญมีหนูอยากแคะเลย หนูยังไม่ถึงวัยที่หนูต้องออกคอกนะครับ หนูยังดื้ออยู่เลย ถ้าหนูแคะคอกออกนะคะ น้องก็ต้องไปวิ่งไล่ชนคนอื่น หนูต้องอยู่ในคอกก่อน
วงเดือน ถอยไป
ต้องอยู่ในคอกก่อนนะครับ ดูบุญมี ตาคือแบบ เหมือนยังไม่ค่อยจะตื่นนะคะ แต่ก็คึกแล้วนะคะนี่ ขนก็ยาวมาก ขนก็ยาวตัวก็ใหญ่ดื้อก็ดื้อ แคะนู่นนี่นั่นมั่วซั่วเลยบุญมีนี่ อ่า มากินหญ้าบ่ ช่วงเช้าก็ประมาณนี้นะคะพ่อพ่อแม่แม่คะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตจบคลิปเลยนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ ช่องพังแม่วงเดือนด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้อาหลาน้อยของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขออนุญาตลงคลิปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บุญมีสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ